ได้หยังกินแลงเนาะพี่น้อง มื้อนี้ฉันก็ไปตลาดคือเก่าคือเดิมแล้วจ้า ตลาดคลองเตย ได้ของมาบักหลาย เมนูวันนี้สินำเสนออีหยังว่าติ เป็นเมนูปิ้งย่าง ปิ้งย่างมื้อนี้สิเฮ็ดน้ำจิ้มสูตรหมูสวรรค์จ้า เคยกินกันบ่น้อ มามามาเบิ่งวิธีการทำจ้า ก่อนอื่นเราก็นำวัตถุดิบของเราไปหมักเนาะจ้า ใส่รสดี คนอร์ น้ำมันหอยตามสูตรนั่นแหละจ้า นี่มาขั้นตอนการเฮ็ดน้ำจิ้มแล้วจ้าพี่น้อง เอาพริกดิบไปโขลก รากผักชี หั่นใบมะกรูดตอนน้อยๆ ใส่กับตะไคร้นะจ๊ะ ปรุงรสตามชอบจ้า ใส่ดีงัวเข้าไปนำแน่พี่น้อง ให้มันขมๆ อำลำจักหน่อยเนาะจ้า กะสิมีผงชูรส น้ำตาล น้ำปลา แล้วก็ดีขมนะจ๊ะ ใส่ไปดีลุงหม่ำนะจ๊ะ อร่อยหวานๆ นัวๆ น้ำตาลก็แล้วแต่มักเด้อจ้า แล้วแต่ผู้สิชอบ และแล้วเมนูประจำช่องก็มาถึง นั่นก็คือตำบักหุ่งจ้ะพี่น้อง ชีวิตนี้ฉันขาดเธอไม่ได้ มาตำกันเลย ตามสูตร ใส่มะเขือเทศ มะกอกพันปีที่แช่อยู่ในช่องฟรีซ หอมเปรย์นิดหน่อย แล้วก็โคเลโคเล ยวกยวกมันลงไป ผงชูรส น้ำตาลอย่าให้ขาด จัดกันเลย โอ้ย เมื่อยพี่น้อง บางทีใส่เอฟเฟกต์เกินไปกะ โอ้ย เสียงแหบเสียงแห้งย้อนเด้อพี่น้องเอ้ย ข้างห้องเขาเจ้ากะสิตื่นละ อีนี่มันพากย์อิหยังอีกแล้ว สิว่าละเนาะพี่น้อง <laughs> เสียงหัวว่าแม่นหมาแค้นห้ำ อย่าเว้าหลาย ยายห่าง มาตำบักหุ่งต่อ ใส่เส้นมะละกอลงไป ยวกยวกโคเลโคเล แล้วชิมรสจ้ะพี่น้อง หน้าตาผ่านบ่ แต่รสชาติบ่รู้เด้อ รสชาติการปรุงระดับมือโปรขนาดนี้ นัวลึกแล้วก็เค็มเท่านั้นจ้า มีสองรสอยู่แค่นี้ รุ่นตำบักหุ่งแบบบ่ใส่บักนาวเนาะจ้า เพราะว่าเป็นครอบครัวที่บ่ชอบกินส้มจ้า แต่เน้นหวานกับเค็มพี่น้อง ระหว่างที่เฮาตำบักหุ่งแบบรสชาตินัวลึกอยู่ หมูของเฮาก็สุกแล้วจ้า อันนี้ก็สิเป็นไข่หลังหมูจ้า ภาษาไทยฮ้องอีหยังบ่รู้ จำบ่ได้พี่น้อง เบิ่งตามรูปเอาเนาะ พอสุกแล้วเฮาก็มาหั่นๆ จ้า ไว้ถ้ากินกับส้มตำเฮา หน้าตาสีสันตำบักหุ่งกับแจ่วฉันเป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินแซ่บๆ นำกัน คำแรกชายเหวงของฉันก็สิจัดการชิมรสจ้า แซ่บหลายแล้วว่าพี่น้อง แจ่วนี่มันสิออกขมๆ แล้วก็หอมใบมะกรูด หอมตะไคร้เด้อพี่น้อง ลองไปตำเบิ่งเด้อ สูตรไผสูตรมัน เคยกินบ่ ข้าวแลงของฉันมื้อนี้ในวันทำงานที่บ่แม่นเสาร์อาทิตย์ก็มีส่ำนี้แหละพี่น้อง มีแต่กับบ่มีข้าวดอก <laughs> กินสองคนผัวเมียจ้าพี่น้อง เงียบเหงาอยู่มื้อนี้ มาฝอยให้พี่น้องฟังส่ำนี้แหละ พอให้หายคิดฮอดกัน ฝากเบิ่งแยงกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าแหน่เด้อพี่น้องเด้อ คิดฮอดจ้า มื้อนี้ลากันไปก่อนจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย ไปแล้ว สวัสดีจ้า